เอาอีกแล้ว
ทำให้พี่กินกิน
ของกู
คำหนึ่ง
ของกู
กูขี้ก่อน
ของกู
ของกู
กูซื้อ
กูขี้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนี่แม่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของของกู ของกูของกู ของกู
ของกู
ของกู ของกู กูบอกว่าของกู
รอบรอบนี้พัดลมพัง
เดี๋ยวพัดลมพังไหมล่ะ
สองมาสองมาสองของกูของกูไหม เอาเอา
สรุปแบ่งกันคนละครึ่ง คนละครึ่งไหม ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยท้องมัน
เอาครึ่ง
ของใครเยอะกว่า น่ะของมึงก็
เฮ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
แล้วของตัวเองเยอะกว่าเหรอ
เหี้ย เยอะกว่าก็ไม่ได้
เอ้า
ยังไง
ก็กินไปดิ